ค่ะต่อจาก EP เมื่อสักครู่นะคะเป็นในเรื่องของการแนะนำแลกเปลี่ยนนะคะซื้อขายโปรแกรมที่ถูกต้องนะคะทีนี้อาจารย์ก็จะมีในเรื่องของการแนะนำติดตั้งโปรแกรมนะคะที่อาจารย์ได้ลอง กู้คืนนะคะโปรแกรมที่เคยลองทดสอบซื้อผ่านโปรแกรมนั้นมาก็เอามาแชร์นักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะใช้ในการติดตั้งนะคะ โปรแกรมนะคะเบื้องต้นนะคะนักเรียนนักศึกษาสามารถคลิกนะคะที่เข้าไปในลิงก์นะคะลิงก์ใดที่อาจารย์แชร์ได้เลย หรือคัดลอกนะคะแล้วไปเปิดในเมล ที่ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็นำมาวางที่แท็บค้นหานะคะ นะ แล้วก็กด Enter ได้เลยนะคะก็จะลิงก์เข้ามาในหน้านี้เลยนะคะวิธีการติดตั้งทำยังไงอาจารย์แนะนำไปแล้วว่าเราจะต้องปิดนะคะ ตัวแอนตี้ไวรัสนะคะวิธีที่1คือตรงนี้ถ้าไม่ปรากฏนะคะก็สามารถที่จะไปที่ ปุ่ม Start นะคะแล้วไปที่ Setting นะคะ จากนั้นนะคะมาที่ Update Security นะคะ แล้วไปที่ Windows Security ค่ะ นะคะก็เปิด Open Windows Security นะคะ หากใครมีตัวป้องกันไวรัสที่ ซื้อเพิ่มเติมก็ให้ปิดนะคะแอนตี้ไวรัสของเราก่อนนะคะแล้วก็กดมาที่นะคะไวรัสตรงนี้นะคะแล้วก็ Manage Setting นะคะก็จะมาเจอหน้าต่างตรงนี้แล้วก็กดปิดให้หมดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเรานำลิงก์ที่อาจารย์ให้นะคะคัดลอกมาวางหรือกดเลยก็ได้ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ บัญชี Gmail ตัวเองให้เรียบร้อยจากนั้นวิธีการติดตั้งทำยังไงนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Setup นะคะ มันจะลิงก์มาหน้านี้นะคะนักเรียนนักศึกษาก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ จะถามนะคะก็กดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะคะ จากนั้นการดูว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นหรือยังนะคะให้ดูตรงมุมแท็บตรงนี้นะคะด้านขวาหรือนะคะในส่วนของ ตรง My ตรงนี้ก็ได้ค่ะ My File เนี่ยค่ะนะคะเราสามารถดูได้นะคะว่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นหรือยังนะคะ เมื่อเสร็จนะคะเราสามารถที่จะกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือนะคะกดให้มันไปที่แสดงไฟล์โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะคะมันก็จะลิงก์ไปให้ นะคะไปที่ดาวน์โหลดโปรแกรมเราก็จะปรากฏขึ้นนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะเราก็ไปที่ This PC นะคะแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะปรากฏนะคะโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นะคะตัวล่าสุดนะคะ ของนักเรียนนักศึกษาอาจจะขึ้นเลยของอาจารย์มัน ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะก็จะมี ตัวป้องกันเยอะหน่อยนะ นะคะ เนี่ยค่ะจะปรากฏนะคะ นะ อาจจะเยอะหน่อยนะคะ ของอาจารย์จะซ่อนหน่อยนะคะ เมื่อปรากฏแล้วนะคะ นักเรียนนักศึกษา ก็นะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ ในเรื่องของการติดตั้งได้เลยนะคะ คลิกเข้าไป อย่าลืมปิดเน็ตนะคะ ลืมบอกนะคะ ปิดเน็ตก่อน นะคะ ปิดเน็ตก่อนลูก นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ตัวนี้ของอาจารย์มีแล้ว อาจารย์ก็จะไม่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไปทับซ้อนนะคะ ก็กดเลือกภาษาที่เราต้องการนะคะ ส่วนมากโปรแกรมนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าในเรื่องของตัวเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย เราจะสับสนนะคะ เมนูนะคะ ใช้อังกฤษละกัน ก็กดโอเคนะคะ กด next ตัดไปนะคะ ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ ก็รอเขาติดตั้งเสร็จนะคะ เราก็ ทำการรอสักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยลงชื่อ ดับเบิลคลิกเข้าไปใช้งานนะคะ ก็ฝากเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหากนะคะในการติดตั้งถาม serial number นะคะ หรือ serial ในการใส่รหัสนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะไปเปิดเอานะคะ รหัสที่อาจารย์ให้ได้เลยนะคะ ในตรงไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงข้างกัน serial number นะคะ ดับเบิลคลิกขึ้นไปได้เลยนะคะ นะ ช้านะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ serial number ตรงนี้ปุ๊บ ดับเบิลคลิก อ๋อ ลืมว่าอาจารย์ปิดเน็ต ขอโทษ ดับเบิลคลิกนะคะ ต้องเปิดเน็ตก่อน เพราะว่าไดร์มันอยู่ในไดร์ จากนั้นก็จะปรากฏ serial นะคะ ก็คัดลอกเอาเลขนี้ไปกรอกได้เลยค่ะ ถ้าถามขึ้นนะคะ เครื่องหมาย serial หรือ Token Key นะคะ เอาไป ใส่ในช่องนั้นเลย แล้วกดลิงก์ไปได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งาน Photoshop เราได้ ก็จะปรากฏที่หน้าต่างนะคะ Windows ของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ